珍惜泰国，因为有你。สวัสดีค่ะ กนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเฉิงตู น้องนายน้องแพทริคคะ สู้ๆค่ะ เอาชนะใจชาวจีนด้วยยิ้มสยามให้ได้นะคะ ช่วง Together
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการช่วงและสวัสดีแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะมิมี่ลีอดีตสมาชิกวง Rocket Girls ค่ะสำหรับปีนี้รายการช่อง สองศูนย์สองหนึ่ง มีเด็กฝึกไทยเข้าแข่งขัน สอง คนคือ Patrick และนาย ทั้งสองคนดูมีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากจะให้ทั้งสองคนทำให้เต็มที่เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเก็บประสบการณ์ดีๆจากรายการให้เยอะๆนะคะ สู้ๆค่ะ และฝากติดตามรายการช่อง สองศูนย์สองหนึ่ง และเด็กฝึกทุกคนช่วยกันโหวตให้กับเด็กฝึกที่คุณชื่นชมได้ในแอปพลิเคชัน วี ที วี นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ออมสุชานะคะ วันนี้ออมขอส่งกำลังใจไปให้น้องๆเด็กฝึกไทยทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งน้องแพทริก และก็น้องนายเนาะที่ได้เป็นตัวแทนของคนไทยนะคะ ไปประกวดในรายการช่วง สองศูนย์สองหนึ่ง ถือว่า เป็นความภูมิใจของคนไทยนะ เพราะว่าเป็นรายการที่ใหญ่มากๆของที่จีนนะคะ ยังไงก็ขอให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะพี่ออมได้ดูคลิปแล้วเก่งกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ออมเนี่ยจะ รอโหวตให้ทาง วี ที วี นะคะ แล้วก็ฝากทุกๆคนเชียร์น้องๆกันด้วยนะ สู้ๆค่ะ
ครับนนกุลนะครับผมก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งน้องแพทริกและก็น้องนายเลยนะครับที่ตอนนี้นะครับก็ได้มีโอกาสไปร่วมรายการช่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็เป็นแค่คนไทยแค่สองคนเท่านั้นนะครับก็เลยอยากจะฝากให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับร่วมโหวตให้กับน้องๆทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออยากจะขอให้น้องๆนะครับพยายามให้เต็มที่นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมส่วนทางพี่ก็จะคอยติดตามดูแล้วก็ช่วยโหวตให้อยู่ทางที่ไทยนะครับผมสู้ๆครับ
สวัสดีค่ะ น้องนายกับน้องแพทที่ไปแข่งรายการช่วง สองศูนย์สองหนึ่ง ที่ประเทศจีน ออกแบบอยากมาเป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วยเป็นแรงเชียร์นะคะ อีกหนึ่งแรงให้น้องๆเนี่ยนำความภาคภูมิใจให้พวกเราคนไทยนะคะ พวกเราก็สามารถเป็นแรงเชียร์ให้น้องๆได้เช่นกันค่ะ ด้วยการติดตามผ่านรายการ ช่องทาง วี ที วี ค่ะ มาเชียร์กันด้วยกันนะคะ
แม็กซ์ณัฐพลครับ
นนทากรครับ ในฐานะที่เราสองคนครับเป็นแฟนรายการช่วงอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้นะเขามีการแข่งขันช่วง สองศูนย์สองหนึ่ง อยู่ครับ
ก็คือมีเด็กไทยสองคนนะครับพี่ตุล
ใช่
คือน้องนายแล้วก็น้องแพทริกนะครับ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าโอ้โหรอบนี้เป็นผู้ชายล้วนเลย
และเป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับผมตอนนี้
โอ้โหขอเป็นกำลังใจให้น้องนายแล้วก็น้องแพทริกนะครับผมในรายการช่วง สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับยังไงถ้าใครเป็นโอ้โหเป็นแฟนคลับน้องหรือว่าคนไทยที่อยากจะไปเชียร์คนไทยด้วยกันเนี่ย
ใช่
สามารถไปโหวตแล้วก็ไปร่วมเชียร์กันได้ทางรายการของ วี ที วี นะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็สามารถติดตามการแข่งขันช่วง สองศูนย์สองหนึ่ง ได้นะครับทาง วี ที วี เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
สู้ๆครับ 加油
加油
哎哎哎，你在干嘛？
我在运动啊，我就想跟你的臭哥哥一样有腹肌。 <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็เป็นกำลังใจให้แพทริกเสมอนะครับ ขอให้แพทริกสู้ๆทำให้เต็มที่加油
Hi 我的弟弟 Patrick. For like the final stage, do your best. I know that I believe that you can do it. So 加油，สู้ๆนะ พี่ติดตามอยู่
你好น้องหญิงเฮาอยู่ วันนี้อยู่กับพี่สมุยดีไซเนอร์นะฮะ ขอให้น้องหญิงเฮาอยู่ทำให้สำเร็จทำเพื่อทุกคน พี่เชื่อว่าน้องเก่งมากๆอยู่แล้ว และแบบนี้ดูดีขึ้นนะเราอ่ะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ จุ๊บๆ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ทำงานต่อแล้ว
Like this, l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 ike, like this.
Like this, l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 ike, like this, like this.
Hello，浩宇，我记得刚去中国，我们上网课的时候，你跟我说，在中国没人认识你，但是现在在中国乃至全世界有非常多人喜欢你，就像你喜欢他一样。等你出道了，老师天天请你吃，加油，耶！
Don't cry นะแพทริกยังไงอ่ะแพทริกก็เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมออยู่แล้วแพทริก
มาซอยปีเน่
赶紧出道，然后我们在中国再去唱。
呵呵呵，其实我是一个会说话的大象，我想跟尹浩宇说，尹浩宇你最棒，叔叔呢？